มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมดใจ บุ๋ม ลั่น หลังดราม่าหนัก ไก่ พี่เลิกหนูก็เลิก เปิดคอมเมนต์คิมถึง CG ช็อก ดราม่าทำเอาละครสุดปังพังได้นะคะ จากกรณีของไก่วรายุฑผู้จัดการละครชื่อดัง ท้อหนักถึงกับโพสต์ หลังจากเจอดราม่าละครฟอร์มยักษ์ดั่งดวงหฤทัย CG พัง ว่า วันนี้ก็โดนด่าอีกแล้วเรื่องของ blue screen ตามเวลาออกอากาศก็ปกติค่ะ ไก่ก็ลองสอบถามดูคือผลที่ออกมา คนเอาไปลง YouTube และเว็บอื่นเอาไปลงก่อน ที่จะทำสมบูรณ์ คนที่ดูตามเว็บก็เลยดูแบบไม่สมบูรณ์ในฉากนั้น มันเป็นความผิดของไก่เหรอคะ ซวยจริงๆ CG ก็เหมือนกันจ้างทำสี่เจ้า เลือกเจ้าที่ทุกคนในทีมงานเห็นว่าเก่งเพราะว่าทำเรื่องอื่นมาเยอะ แต่มาทำให้ไก่ เขาทำได้อย่างที่เห็น เสียเงินเท่ากัน แต่ได้เห็นอย่างนี้ ไก่ก็โดนด่าอีก คงเลิกทำละครดีไหม จะได้สบายใจไม่โดนด่า งานใครใครก็รัก อยากให้ออกมาดี เราทำเองไม่ได้ทุกอย่าง จบแต่ไม่จบค่ะ ขณะที่บุ๋มรัญญาผู้กำกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า มันคือส่วนที่เหนือความควบคุมของเราแล้วค่ะพี่ไก่ ถ้าพี่เลิกทำละคร หนูก็เลิกกำกับเหมือนกันค่ะ เหนื่อยแล้วจริงๆ หนูเห็นว่าพี่ต้องสู้กับอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มงาน พี่สู้มาเยอะแล้วจริงๆ 2 ปีมานี้กับทุกอย่าง #ท้อนะแต่ไม่ถือ ขณะที่ยังมีดราม่าต่างๆ นานานะคะ ทั้งที่มีชาวเน็ตติด #save พี่ติ๊ก โดยรับไม่ได้กับลุคพระเอกติ๊กที่กรีดอายไลเนอร์ค่ะ หรือการวิพากษ์วิจารณ์บางฉากว่าไปลอกเลียนแบบของภาพยนตร์ ที่ฉายเมื่อปี 2560 อีกด้วยค่ะ ขณะที่ส่องคอมเมนต์ของนางเอกของเรื่องอย่างสาวคิมเบอร์รี่นะคะ เมื่อตอบเรื่อง CG ที่มีปัญหาในเรื่องมาตั้งแต่ต้นๆแล้ว เจ้าตัวก็ได้แต่ตอบแบบชิวๆว่า ดูขำๆค่ะ ล่าสุดนะคะเจ๊ไก่ยังโพสต์ด้วยนะคะว่าคนเราทำอะไรที่รักสุดๆ ตั้งใจสุดๆ แล้วโดนด่า ไม่รู้ต้นเหตุก็หมดใจได้เหมือนกันนะครับ แอดขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ